ใส่ไปเลย สุกแล้วได้กินแล้ว สุกแล้วเรียบร้อยกินได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้รสมือแม่ก็จะ พาทำกับข้าวให้ลูกกินเหมือนเดิม วันนี้เราจะต้มข่าไก่ มาดูกันค่ะว่าเราใช้เครื่องปรุงอะไรมั่ง นี่วัตถุดิบมีพริกขี้หนูบุบ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเผ็ดไม่เผ็ด อันนี้หัวหอมแดง ต้นหอมผักชีใบมะกรูด มะขามเปียก เห็ดนางฟ้า มะนาว เนื้อไก่ เนื้อไก่นี่ใส่เยอะหน่อยหลายคน แล้วก็ตะไคร้บุบ ข่า ซอยบางๆ น้ำตาลปี๊บ ผักชีไทย ผักชีใบเลื่อย สองอย่าง กะทิ กะทิกล่องหนึ่ง แล้วก็ตั้งหม้อใส่น้ำกัน เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราก็จะใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป น้ำเดือดแล้วเรามาใส่ข่าตะไคร้กัน ใส่เทลงไปแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่แล้วค่ะ เคี่ยวไก่ให้เปื่อย อันนี้ไก่เต็มหม้อเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ ใส่นี้ด้วย เอาลืมไป ใส่หัวหอม
อันนี้คืออะไรที่ใส่ลงไปนะล่าสุด
มะขามเปียก
อืม
แล้วก็รอให้ไก่เปื่อยนุ่ม หอมแล้วค่อยใส่กะทิ แต่แม่จะใส่เห็ดลงไปเห็ดจะได้เปื่อยๆ คนเฒ่าจะได้กินได้ ใส่ลูกโดดลงไปด้วย จะได้กลิ่นพริก พริกขี้หนูสวนจะได้หอมๆแม่ก็จะใส่เครื่องปรุงรสไปก่อน เพื่อให้ไก่เข้าเนื้อไก่ เยอะไปหน่อย นี่แกรอให้ไก่เปื่อยก่อน ค่อยใส่กะทิ ไก่เปื่อยนิ่มแล้วมาใส่กะทิกันค่ะ แม่จะใส่เกลือไปหน่อย ใส่นี้ก่อนนะ
ใส่มะเขือเทศใช่ไหม
มะเขือเทศ น้ำปลา น้ำตาล
แล้วมะเขือเทศเมื่อกี้ตอนที่แม่อธิบาย เครื่องปรุงแม่ไม่ได้มีไว้อะทำไมถึงรอบหลังเอามาใส่
ก็เวลาเราไปซื้อกินเนี่ยเห็นเขาใส่มะเขือเทศตลอดแม่ก็เลยแม่ชอบกินมะเขือเทศแม่ก็เลยใส่ไปด้วย เพื่อความสวยงามด้วย น้ำน้อยไปหน่อยแล้วก็เติมน้ำหน่อยแล้วกัน เติมน้ำสักหน่อยนะข้นไป เพราะว่าต้มข่าไก่ก็ไม่ต้องน้ำข้นมาก ให้ได้มีน้ำสด ชิม ใส่เกลือใส่น้ำตาลน้ำปลาแล้ว มีความเปรี้ยวของน้ำมะขาม เดี๋ยวชิมก่อน เปรี้ยวได้ อาจจะไม่ต้องเติมมะนาวใส่น้ำตาลอีกนิดนึง น้ำน้อยป่ะ ดูที่
กำลังดี
เดี๋ยวให้เดือดค่อยชิมอีกที ให้น้ำตาลละลายก่อน ไก่สุกเปื่อยได้ที่แล้วมาเติม มาใส่ไอ้ส่วนที่เหลือกัน
เหลืออะไรบ้าง
ที่เหลือก็มี ใบมะกรูด นี่ต้นหอมใบมะกรูด ใส่ไปเลย สุกแล้วได้กินแล้ว แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยผักชี ไทยใส่ไปเลย ปิดแก๊สแล้วนะ มะนาวใส่ทีหลัง นี่แหละต้มข่าไก่ เดี๋ยวมะนาวอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวมันขม มะนาวใส่หลังสุดนะคะ ปิดไฟก่อน ค่อยใส่มะนาว ถ้ามันเปรี้ยวพอดีแล้วก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าถ้าใส่ตอนน้ำเดือดๆมะนาวมันจะขม ใส่นิดเดียวพอเพราะว่าเปรี้ยวได้แล้ว โอเค สุกแล้วเรียบร้อยกินได้เลย ต้มข่าไก่ อร่อย ต้มข่าไก่มีหวานนำเปรี้ยวนิดหน่อย หอมกะทิ นัวๆไม่ต้องให้เหมือนแกงเหมือนต้มยำนะ เพราะรสชาติต้มข่าไก่จะแบบ นัวๆหน่อย เสร็จแล้วลูก ตักใส่ถ้วยเดียวกินกันได้เลย ข้าวก็สุกแล้ว ไปเปิดหม้อข้าวดูดิ พอกินหรือเปล่า มีข้าวหมดหม้อหรือเปล่า ฝีมือใครน้อน่ากินจริง มาค่ะ เมนูต้มข่าไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วกินได้ ถ้าอยากให้แม่ทำแกงอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าชอบช่องแม่ ช่องลูกชายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยกับลูกชายด้วยนะคะ บ๊ายบาย